สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนใกล้เที่ยงนะคะ วันนี้ก็มาทำบุญอีกแล้วค่ะ ฉากด้วยเจ๊เบาคนสวยเราเลยนะคะ พี่เบาทำอะไร
ผัดหมูกรอบ อาหารเที่ยง
นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปหมักแล้วก็จะทอดนะคะ นี่เลยค่ะ
ใช่
เดี๋ยว อันนี้อาหารหลักเราเนี่ย อาหารหลักของคนอีสาน แล้วก็อาหารหลักทั่วโลกนะคะ ก็คือส้มตำพี่ก้อยขูดเสร็จแล้วนะคะ แต่ยังไม่ปรุงนะคะ เพิ่งจะห้าโมงนะคะ นะแล้วก็โยกย้ายมาที่แม่กัญญาคนสวยนะคะ ออเดอร์ลำปางนะคะ น้องกัญญาทำอะไรคะ เอามายิ้มหน่อย
สาวเหลือน้อยเป็นสาวเหลือน้อย น้อย
น้องกัญญาคนสวยเรานะคะ
สาวแก่ สาวแก่คนสวย
เราก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ งานบุญอีกแล้ว งานบุญอีกแล้วนะคะ ตอนนี้คลิปก็จะวนเวียนวนเวียนอยู่อย่างนี้นะคะ ช่วงนี้พี่ก็ยังไม่ได้ไปไหนนะ จะไปถ่ายอะไรสวยๆก็ไม่พอจะได้ไปจ้าทีอากาศเริ่มหนาวแล้วเนาะ อากาศก็เริ่มหนาวเริ่มเย็นนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ นี่นะคะ พี่ก้อยพามาดูอีกอันหนึ่งนะคะ หนึ่งเมนูของมื้อเที่ยง ผัดหมี่เหลืองหรือว่าผัดหมี่ซั่วนะคะ นี่ทำเสร็จแล้วนะคะ เป็นแต่แซ่บบอ ทุกอย่างเป็นเป็นเจหมดเลยนะคะ อยากให้เห็นว่ากินเจทำไมกินได้นี่ มันเป็นแต่แซ่บไหมเนี่ยมันมีฮอทดอกด้วยนะ มันไม่ได้เป็นแบบอันนั้นธรรมดาพี่ก้อยไม่กล้าจับ เพราะว่ามี
นี่นะพาเสื้อซ่อน
นี่นะคะเนี่ยมันมีฮอทดอกเจด้วยนะ ใส่ฮอทดอกเยอะมาก อันนี้ไม่ใช่พี่ก้อยผัดเป็น เป็นพี่คนพี่คำเบานะคะ พี่คนแรกที่นั่งหารโปรตีนอยู่เป็นคนผัดนะวันนี้พี่ก้อยไม่ใช่คนผัดนะ ช่วยกันสองสามคนนะคะ วันนี้นะ อันนี้ก็เป็นผลไม้ที่เพื่อนสร้างกุศลมานะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ เป็น เป็นอะไรเอ่ย ใครดูออกว่าคืออะไร ถามพี่ก้อยพี่ก้อยก็จะตอบว่าจักนะ มันคือส้มน้อยนะคะ <laughs> ส้มลูกเล็กๆ ค่ะ พาไปดูข้างนอกแล้วพี่ก้อยก็กลับมาข้างในนะคะ มาดูความก้องแก้งก้องแก้งของผู้สาวซ้ำน้อยนี่ สวยนะนี่ กินเจมานี่ แข็งแรงนะคะ แล้วก็สวยอายุเท่าไหร่ละคะ
อายุสิบห้า
ค่ะ
อืม
อายุสิบห้าจ้า
เนี่ย ดูสิคะให้ทาย เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ก้อยมี challenge ให้ให้ทายว่าคนคนนี้อายุเท่าไหร่เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยคนนี้อายุเท่าไหร่
อายุสิบห้าได้มาเป็นสาวรำวงอีกะบอกเข้าไปเลย
น่ะเห็นปะเห็นมาเห็นมา
<laughs>
อารมณ์ดีกันทางนั้นเลยนะนี่
อายุสิบห้าบอกไปเลย
อืมอายุสิบห้า
เป็นสาวรำวงด้วย
ใส่กระโปรงวับวับแวมแวม
สาวเหลือน้อย ไอ้ยะที่เบาร้องเพลงแฮะ
เอาละปีนี้ปีนี้น้ำไม่ท่วมก็แล้งละ แต่น้ำไม่ท่วมก็แล้งนะคะ มีสองอย่างเอาคะน้าตกแล้วพี่น้องจ๋า
ก็เต้นรำ
ข้างในก็มีเป็นญาติธรรมนะคะ แต่ว่าพี่ก็ไม่ได้เข้าไป พี่ก็อยู่ในครัว พี่ก็ชอบอยู่อย่างนี้
ระบำเม็ดเม็ด
อ่ะ อ่ะ สองสามนาทีผ่านไป
สาวน้อย
เอาเลยจ้า
มาเป็นสาวรำวง
ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามากดติดตาม ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะคะ
หากผู้จากคอยอย่ามากล้ำ
คลิปเล็กๆน้อยๆนะคะ มาทักทายกันเนาะ
เดียวก็ได้
ขอบคุณค่ะ